ตอนนี้ผู้โชคดีนะครับที่ได้รับ iPhone หก Plus จอใหญ่นะฮะจาก Ichitan นะครับจาก Ichitan นะฮะนะครับเราแจกกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะแจกกันวันละห้าเครื่องรวมทั้งแคมเปญแจกถึงสองร้อยสิบเครื่องนะฮะต้องบอกว่าเป็นการแจก iPhone หก Plus ที่มากที่สุดในโลกนะฮะและที่สำคัญครับตอนนี้ iPhone หก Plus เมืองไทยยังไม่มีขายนะฮะแต่ Ichitan มีแจกนะฮะง่ายๆเพียงทาน Ichitan นะครับหรือเย็นๆทั้งแบบขวดและแบบกล่องนะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Ichitan ดริงก์ ดอท คอม ครับพอเข้าไปปุ๊บนะฮะก็จะเห็นกล่องสองกล่องนะฮะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่กล่องแรกนะฮะกล่องที่สองใส่รหัสใต้ฝาหรือข้างในกล่องสิบหลักนะครับแล้วก็กดส่งนะฮะส่งฟรีนะฮะง่ายๆแค่นี้นะฮะก็ได้ลุ้น iPhone หก Plus จอใหญ่จาก Ichitan ครับ จากวันนี้นะฮะเราจับกันทุกวันนะครับเราจับกันทุกวันแล้วก็แจกกันทุกวันนะฮะ
มาแล้ว
กำลังจะมาแล้วนะฮะกำลังจะมาแล้วอ้าวมาแล้วเหรอฮะ
มาแล้ว
ผู้โชคดีที่ได้ iPhone หก Plus จอใหญ่จาก Ichitan
สองท่านเชิญ
ขอเรียนเชิญเลยนะฮะ
โอ้นี่เราแจกวันละกี่เครื่องครับ
เราแจกกันวันละห้าเครื่องครับ
อันนี้เราเชิญมาได้สองคนที่อยู่แถวนี้
เชิญมาสองคนฮะอีกสามคนเนี่ยบอกว่า
เดี๋ยวเราไป เราไปตามแจกอีก
ต้องตามแจกที่อื่นนะฮะส่งรหัสเยอะไหมฮะ
ก็วันแรกห้าฝา วันที่สองสามฝา วันที่สามสองฝาครับ
ส่ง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 ยังไงฮะส่งยังไง
ส่งทางเว็บครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท Ichitan ด
ดิ้งดอท คอม
อท คอมครับ
ยากไหมครับวิธีการส่ง
ไม่ยากครับก็กดเข้าไปก็สามารถใส่เบอร์มือถือเราแล้วก็กดรหัสสิบหลัก แล้วก็กดส่งได้เลย
ฝามาป่าฝา
เอาฝาเอาฝามาไหมฮะ ได้ นี่เก็บอย่างดีเลยนะฮะอยู่ในซิปสองชั้น ตอนนี้จะเปลี่ยนมาใช้ iPhone หก Plus จอใหญ่
อันนี้ฝารถอะไรฮะ
อันนี้รถไอ้อะไรอ่ะนี่เนี่ย
อะไรอะ
เย็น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 
เย็นเย็นจับเลี้ยง
เย็นๆนะฮะ
กินตอนไหนให้เย็นกินตอนไหน
เย็นเย็นกินตอนไหนฮะ
กินได้ทุกเวลาแล้วครับนี่
โอ้โหถูกต้องฮะเย็นๆเนี่ยกินเช้าสายบ่ายเย็นได้หมดนะกินตอนดึกก็ได้นะฮะ
กินตอนร้อนๆเผ็ดๆใช่ไหมฮะ
ร้อนๆเผ็ดๆสู้ด้วยเย็นๆจาก Ichitan นะฮะส่ง ยังไงฮะส่งยากไหมเอ่ย
ไม่ยากค่ะ วันแรกส่งสิบฝาแล้วตอนกลางวันไปส่งฝาหนึ่งแล้วก็ได้เป็นผู้โชคดีเลยค่ะ
ได้ผู้โชคดีจากตอนกลางวันนี้ใช่ไหมฮะโอ้โหนี่
ใช่ค่ะ
ฝาเดียว
เมื่อกี้สองฝานะว่าแบบโอ้โหแล้วนะฮะ
นี่ฝาเดียว
นี่ครอบครัวนี้ฝาเดียว
นี่ฝาเดียวได้เลยโอ
ฝาเดียวได้เลยฝาเดียวของวัน้นี้นะฮะนี่
ฝาเดียว
ฝาเดียวครับพี่ฝาเดียวได้เลย
ฝาเดียวได้เลยโอ้
ดูแลอย่างดีด้วยนะฮะมีการใส่ซีลถุงมาอย่างดีผมรู้ว่าอาหารสดนะเนี่ย
ค่ะ
ฝาเดียวได้เลย
ฝาเดียวได้เลยโอ้ส่งกี่ฝาให้อีกทีนึงฮะ
โอ้
ฝาเดียวค่ะ
ส่งฝาเดียวนะฮะ
ฝาเดียวได้เลยโอ
ได้เลยครับพี่ส่ง้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Ichitan ดริงก์ ดอท คอม นะฮะง่ายๆส่งฟรี
ได้เลยฮะ
ห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกหกแปดหนึ่ง
ถูกไหมครับ
ถูกไหมฮะเป็นผู้โชคดี
ก็ถูกหมดเลย ได้ไอโฟนหก
iPhone หก Plus
จอใหญ่ ฝาเดียว
ส่งฝาเดียวได้เลยนะฮะวันนี้
ได้เลย ยังตามเก็บไม่ค่อยทันเลยฮะ
ก็โอเคนะครับ
แล้วส่งกี่โมงฮะส่งตอนไหน
ส่งทุ่มหนึ่ง
ส่งทุ่มหนึ่ง
ถามถามแล้วครับพี่
ไม่หลังจากกินนะฮะทานอาหารเสร็จแล้วก็ทานเย็นๆอ๋อแล้วก็ส่ง
ใช่ครับ แล้วก็ส่งเลย
ส่งเลย
ครับ
ตอนส่งมีใครอยู่บ้างตอนส่ง
ก็อยู่ทั้งครอบครัวแล้วครับห้าคน
เหรอแล้วไม่พามาด้วย
เรียนพิเศษบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อส่งกี่ฝากี่ฝา
อยาก สองฝาครับ
สองฝาได้เลย
ครับผม
โอเค โทรทำไมวะ
โอเคนะสามสองศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดห้าเก้าสอง
เป็นผู้โชคดีได้รับ ไอโฟน หก Plus
จอใหญ่
ส่งสองฝาได้เลย
ส่งสองฝาได้เลย
ได้ครับสองฝาก็ได้
อันนี้ฝาเดียวได้เลย
คุณตันเขาแจกจริงนะครับแล้วก็ กระปังก็ดื่มเป็นประจำนะครับเย็นๆนะครับก็อยากให้ทุกคนร่วมส่งร่วมสนุกด้วยกัน
ก็นั่งทานข้าวด้วยกันนะคะก็พอดีว่าเออแฟนทานแล้วก็เลยบอกว่าเออจะกำลังจะออกไปรับลูกเลยก็เลยว่าส่งลองส่งทักฝากซิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอช่วงสี่โมงแฟนเข้ามาบอกว่าอุ๊ยหนูพี่ได้โทรศัพท์แบบตอนแรกนึกว่าแฟนโกหกแล้วก็ พอทางทีมงานโทรมายืนยันจริงๆก็แบบดีใจมาก <laughs> ไม่คิดว่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะคะส่งตลอดเลยค่ะตัวเล็กชอบทานอยู่แล้วด้วยอะค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ส่งง่ายมาก <laughs> ก็ขอขอบคุณคุณตันมากที่ให้เราเป็นหนึ่งในผู้โชคดีตรงที่ได้รับ ไอโฟน หก Plus นะคะ ก็จะเป็นลูกค้าต่อไปค่ะ แล้วก็จะเป็นต่อไปเรื่อยๆด้วย
เฮ้